สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Podcast ตอนที่ เจ็ด ในซีรีส์ n8n Workflow Automation วันนี้เราจะพาทุกคนไปสู่เรื่องที่หลายองค์กรอยากทำมากที่สุดครับ นั่นก็คือ Real Time Monitoring แจ้งเตือน LINE และการสร้าง Dashboard อัตโนมัติครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะเน้นไปที่การใช้ n อ n เพื่อให้เรารู้ความเคลื่อนไหวของระบบ รายงานสถานะงาน และช่วยให้ผู้บริหารเห็นภาพรวมแบบอัตโนมัติ
ไม่ต้องรอรายงานปลายเดือนอีกต่อไป ทุกอย่างอัปเดตแบบทันทีค่ะ
อยากเริ่มจากคำถามก่อนเลยค่ะ ว่าทำไมเราถึงควรใช้ n อ n ทำระบบ Monitoring แทนที่จะเขียน Dashboard เอง
เพราะว่า n อ n ทำได้ทั้งดึงข้อมูล ตรวจสอบสถานะ ประมวลผล และส่งออกแบบ Real Time โดยที่เราไม่ต้องเขียน Front End หรือระบบให้ยุ่งยากค่ะ และที่สำคัญคือสามารถเชื่อมกับ LINE Telegram Discord Email Google Sheet และ บี ไอ Tools ได้หมดเลยค่ะ
ถ้าอยากเริ่มต้นแบบง่ายๆ เช่น ให้ระบบส่งแจ้งเตือนเมื่อยอดขายลดลงต่ำกว่าเป้าทุกวัน ควรเริ่มยังไงครับ
Workflow ที่ง่ายที่สุดคือ Node หนึ่ง cron รันทุกวันเวลา สิบแปด นาฬิกา Node สอง MySQL หรือ PostgreSQL ดึงยอดขายของวัน Node สาม ฟังก์ชันคำนวณเทียบกับเป้า Node สี่ if ถ้าน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Node ห้า line notify แจ้งเตือนยอดขายต่ำกว่าปกติครับ
ขอเน้นเรื่องไลน์หน่อยค่ะ เพราะผู้บริหารหลายคนติดไลน์มาก
แน่นอนครับ n อ n รองรับ Line Notify และ line messaging api สามารถส่งข้อความธรรมดา สติกเกอร์ รูปภาพ หรือแม้แต่ Flex Message ได้เลย Workflow เช่น พนักงานกดส่งฟอร์ม ระบบตรวจว่าข้อมูลครบไหม ถ้าครบ ส่งแจ้งผู้จัดการ พร้อมแนบปุ่มอนุมัติ ปฏิเสธ ถ้ากดระบบอัปเดตสถานะใน Google Sheet
มีอีกตัวอย่างไหมครับที่คนใช้จริง
มีค่ะ เช่น ระบบตรวจสอบการผลิตในโรงงาน ทุก สิบ นาที ระบบเช็คจำนวนชิ้นที่ผลิตได้ ถ้าต่ำกว่าเกณฑ์ ส่งไลน์แจ้งหัวหน้าผลิต แนบจำนวนเป้ากับยอดจริง พร้อมเวลาล่าสุด
แล้วถ้าผมอยากทำ Dashboard ดูยอดขายหรือ เค พี ไอ แบบอัตโนมัติ
ง่ายมากค่ะ ใช้ n อ n ดึงข้อมูล เขียนลง Google Sheet แบบ Real Time จากนั้นเราก็เอา Google Sheet ไปเชื่อมกับ Looker Studio หรือ Power BI ได้เลย เรากำหนดให้ Flow รันทุก หนึ่ง ชั่วโมง หรือทุกครั้งที่มีออเดอร์ก็ได้ ตัวอย่าง Node Webhook ถ้ามีออเดอร์ใหม่ Node Function สรุปยอด Node Google Sheet เพิ่มแถวข้อมูล Node Line แจ้งทีมอัปเดตยอดล่าสุดแล้ว
บางคนใช้ Telegram หรือ Discord แทน LINE เพราะส่งไฟล์และข้อมูลได้มากกว่า ใช้กับ n อ n ได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ โดยใช้ Telegram Node หรือ Webhook ไปยัง Discord Webhook U R L เช่น ถ้ามี A P I Error ส่งข้อความระบบมีปัญหาโปรดตรวจสอบ แนบ JSON หรือ Stack Trace ได้ด้วย ส่งสรุปรายวันเป็นข้อความหรือไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เช่นกัน
บางคนใช้ IoT ด้วยไหมครับ
ได้เลยค่ะ เช่น เซ็นเซอร์ที่ตรวจวัดอุณหภูมิ ยิง webhook มาที่ n อ n ถ้าเกิน ห้าสิบ องศา ส่ง S M S Line หรือ Telegram ทันที หรือเก็บค่าลง Google Sheet หรือ ดี บี เพื่อทำกราฟแนวโน้ม หลายโรงงานเอาไปใช้กับ พี แอล ซี เครื่องจักร ระบบแอร์ หรือ Smart Home ด้วยค่ะ
ระบบ Monitoring ที่ดีต้องมี log ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และ n eight n รองรับการเก็บ log ได้หลายแบบ เก็บ Execution Log ของทุก Flow ใช้ Node MySQL หรือ Google Sheet เก็บ Action History ส่งข้อมูลไป Elastic Stack หรือ Loki สำหรับดูย้อนหลัง มีการส่งอีเมล Summary รายวันหรือรายสัปดาห์
ถ้าอยากทำ Dashboard แบบเห็นเป็นกราฟหรือแผนภูมิต้องทำยังไง
เราทำใน n eight n โดยเก็บข้อมูลไว้ใน Google Sheet แล้วเชื่อมกับ Looker Studio หรือ Grafana หรือใช้ Google Chart Embed ก็ได้ ยังมีคนเอา n eight n ไปเชื่อมกับ Metabase Superset หรือแม้แต่ PowerPoint A P I เพื่อทำรายงานนำเสนออัตโนมัติเลยค่ะ
ผมเคยเห็นระบบที่พออีเวนต์หนึ่งเกิด แล้วตามมาเรื่อยๆ เหมือนโดมิโน เช่น ถ้าคนลาหยุดเกิน สาม วันในทีม แจ้ง เอช อาร์ แจ้ง พี เอ็ม และแจ้งทีม Dev
ใช่เลยค่ะ เราเรียกสิ่งนี้ว่า conditional notification chain n eight n สามารถทำได้ด้วย if ต่อหลายเส้นทาง หรือจะใช้ฟังก์ชันตรวจสอบทุกเงื่อนไขก่อนแล้วกำหนด action ต่างกันใน node เดียว
เราขอสรุปให้ฟังว่าในตอนนี้ n eight n สามารถทำอะไรเกี่ยวกับ Monitoring และ Notification ได้บ้าง
ส่งแจ้งเตือนผ่าน LINE Telegram Email Discord สร้าง Dashboard โดยใช้ Google Sheet plus Looker Studio ตรวจสอบข้อมูลทุกช่วงเวลา cron หรือทันที ทำ Chain Reaction เมื่องานบางอย่างเกิดขึ้น ส่งไฟล์ P D F หรือ Excel รายงานอัตโนมัติ ตรวจสอบระบบเครื่องจักร IoT Sensor แบบ Real Time เก็บ log ประวัติและสร้างกราฟแนวโน้ม
ตอนหน้าจะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ค่ะ เราจะพูดถึงการออกแบบ Workflow ขั้นสูง
ใช่ค่ะ เรื่องของการทำ Sub Workflow การเชื่อม Workflow หลายชุดให้ต่อกัน การ Optimize เพื่อให้ทำงานเร็วไม่กินรับทรัพย์ และการเตรียมระบบให้พร้อมสเกลได้
ใครที่อยากสร้างระบบที่เสถียรใช้ในองค์กรจริง อย่าพลาดค่ะ ตอนสุดท้ายจะรวมทุกสิ่งที่เรียนมาให้ครบถ้วน
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วพบกันในตอนสุดท้าย part แปด ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ